สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเดียแล้วนะคะ ตอนนี้เดียหายแล้วนะคะ ใครที่ติดตาม ไอ จี เดียนะคะ ก็จะรู้นะคะว่าเดียไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะคะ วันนี้นะคะเดียก็จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตที่ สิบสี่ นะคะ แต่ตอนนี้เดียยังไม่รับทำนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยไหวนะ ถ้าเปิดรับเมื่อไหร่เดี๋ยวเดียจะมาบอกอีกทีนะคะ งั้นเรามาดูสกุชชี่กันเลยค่ะ ก็สำหรับล็อตนี้นะคะ ก็จะมีแค่หกชิ้นนะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทำไม่ค่อยไหวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นซูชิไข่หวานนะคะ จะมีพวงกุญแจแล้วก็มีแท็กแบบนี้ให้นะคะ ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงข้าวจะ slow นะคะ แต่ว่าตรงไข่ไม่ค่อย slow นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะ นี่นะคะ เป็นซูชิไข่หวานนะคะ ใครสนใจก็ให้แอดไลน์มาถามราคาก่อนได้นะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ จะมีสองสีนะคะ เป็นสีขนมปังกับสีชมพูนะคะ ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจแล้วก็มีแท็กให้นะคะ เดี๋ยวมาดูสีขนมปังก่อนนะคะ ก็ตัวขนมปังด้านบนจะ slow นะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ slow นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะโอ้ย
บีบแรงไปหน่อย
นี่นะคะ ต่อไปเป็นกล้วยไอบลูมนะคะ อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะ นี่นะคะ ต่อไปจะเป็นปอมปอมแฮมสเตอร์สีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูหน้าหลับตานะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ สนใจแอดไลน์มาถามหรือว่าไปดูรูปภาพก่อนได้ที่ ไอ จี นะคะ นี่นะคะ เป็นปอมปอมสีชมพูนะ ก็มาถึงชิ้นสุดท้ายของล็อตที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เป็นสกุชชี่เค้กสตรอเบอรี่นะคะ เป็นเค้กคิตตี้นะ นี่นะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ข้างบนแล้วก็โรยท็อปปิ้งนะคะ นี่นะคะ ตรงสตรอเบอรี่ไม่ slow นะคะ ก็จะมีเสียงลมนะ นี่นะคะ slow นะคะ นี่นะคะ เป็นเค้ก Hello Kitty Strawberry นะคะ ก็สำหรับล็อตที่ สิบสี่ นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ชิ้นที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจ แอดไลน์ n underscore d i i a มาถามก่อนได้นะคะ มาสอบถามราคาก่อนได้นะคะ หรือว่าไปดูรูปภาพที่ Ig นี้นะคะ n d i i a underscore d i a n a นะคะ สำหรับคลิปนี้เดียไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย